สวัสดีครับ ผมนพรัตน์ สุวรรณอัตเป็นเจ้าของอาคารหม่องเหมยซิน อาคารหม่องเหมยซินเป็นธุรกิจเปิดเกี่ยวกับต้อนรับนักท่องเที่ยว ในตัวอาคารหม่องเหมยซินนั้นประกอบไปด้วยสถาปัตยกรรมและประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวของจังหวัดลำปาง โดยเฉพาะในกาดกองต้า อาคารหม่องเหมยซินเปิดจำหน่ายกาแฟ และก็รูปแบบของที่ระลึกประเภทเสื้อผ้า โดยใช้แบรนด์วิทาลี ซึ่งแบรนด์วิทาลีเป็นสินค้าพื้นเมืองขึ้นชื่อของหม่องเหมยซิน เราอาคารหม่องเหมยซินเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ในช่วงเวลา 9.00 น. ถึง 21.00 น. เฉพาะวันอาทิตย์ อยากจะเชิญชวนให้มาชมงาน Lampang Virtual Trade Show วันที่ 20 ถึงวันที่ 29 พฤษภานี้ครับ